ผมจะมานำเสนอการโหลดเพลงใน You Tube นะครับ อันดับแรกกด Google Chrome ขึ้นมา แล้ว YouTube เอ็ม พี สาม นี่อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเซฟลิงก์ไว้ให้ ให้เราเลือกเพลงที่เราต้องการ เอาเพลง ไกลแค่ไหนคือใกล้ ครับ ให้เรากดตัวเพลงไปเลย ครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นลิงก์มันนะครับ อยู่ข้างบน คาบกับพวกบ้านพวกอะไร ให้เรากดไป กดเป็นฟ้าฟ้าแล้วก็กดคัดลอก ก็มา YouTube to เอ็ม พี สาม แล้วเราก็กด ลบทิ้ง แล้วก็กดวาง แล้วก็คลิก แล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลด แป๊บหนึ่งครับ นี่เราก็เราก็เลือก ตามที่เราต้องการครับ เซฟไว้ แล้วเรากดเริ่มดาวน์โหลด ครับ แล้วพอพอถึงหนึ่งร้อย พอถึงหนึ่งร้อยมันก็จะได้ตามปกติที่เราต้องการได้ฟัง ครับ นี่เพลงใกล้แค่ไหนคือใกล้ แล้วเรา กดตัวลิงก์มา คัดลอก แล้วกดตัวนี้มา แล้วเรากด ตัดออก แล้วก็วาง กดเลย แล้วก็จะเป็น เป็นรูป เป็นรูป หน้าของ หน้าของ YouTube ครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด พอขึ้นมาเขาจะเป็นอย่างนี้ ครับ แล้วก็ไปหาตัวที่เราเซฟไว้ เซฟไว้ เซฟไว้ นี่ครับ อันที่เราโหลดมานี่ครับ เอาแล้วก็กดเปิด เปิดธรรมดาธรรมดาครับ มันจะขึ้น ก็จะขึ้นตามปกตินะครับ ครับ ตาม ตาม YouTube เลย ครับ ใครชอบก็ไลค์ด้วยครับ
เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ